พอดีเพื่อนๆครับ รถจมอีกแล้ว โอ้โหดิน
ดิน
มันถอยไม่ได้ดิ
มันถอยไม่ได้แล้ว ถ้าไม่ข้างหน้า
เดินหน้าอย่างเดียว
ถ้าเฉียงได้ไหม แต่แต่รถมันดิ้นได้นะ
ฮะ
รถมันดิ้นได้ อันนี้เมื่อตอนแรกน้ำอยู่นู่น เข้าต้นโพนี้ผมดิ้นออกมาข้างนอกแล้ว
เหรอ
คือว่าถ้าดึง ถ้าดึงใส่คาน ไปโซ่มันตามทางเนี่ย เบียดข้ามบันไดนิดหนึ่งก็ได้
อืม
แล้วดึงบิดขึ้นไปเลยเพราะอันนี้แกก็เกี่ยวให้แล้วได้
ดึงถอยหลังก็ไม่ได้หรอก
ถอยหลังไม่ได้ระยะ
ดึงไปหน้าอย่างเดียว
ระยะไม่ได้แต่รถมันบิดได้ มันบิดออกอีกได้อยู่
ดินอะไรเนี่ยดินสุดยอด เอาลงมาเลย พอพอ ยังอยู่ โอ้ดินระดับนี้จะอยู่ไหมเนี่ย นี่ขนาดว่ารถเบานะ รุ่นกลางครับ ตอนนี้แมคโครมาแล้ว ถ้าเป็นนมไวไฟนี่ ไม่ต้องพูดถึงครับ ตอนนี้แมคโครมาแล้วครับ แมคโครก็กลัวเหมือนกันนะครับ กลัวจะจม ใคร
รอสลิงขึ้นบนนี้ได้ไหม
ฮะ
โอ้ติดล้ออีกแหละ
ติดเฟรมเวลามันมันบิดไง
เดี๋ยวจะให้พลาด เดี๋ยวจะให้พลาดบันได
ได้แล้ว
ติดมา
คือจะคล้องไงนั่นแหละ
ฮะ
คล้องแล้วค่อยๆดึง
ถ้าหมุนก็ต้องหมุนล้อข้างเดียวข้างนี้ไม่ต้องหมุน หมุนหมุนข้างนี้
ล้อนี่หมุนถอยไหม
หมุนถอย
มันดึงบิดไม่ได้ มันดึงบิดเครื่องไม่ได้ ต้องไปตั้งลำตั้งลำข้างหน้าแหละไปได้ไหมพี่คิด ต้องไปอยู่ฝั่งข้างหน้าแหละ
ไปไม่ได้ไปไปก็จบ
นี่ไอ้บิด ไอ้คล้องข้างหน้าเลยแต่ว่าล้อฝั่งนี้ไม่ต้องหมุนให้ให้มันบิดมานี่ก่อนเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ให้มันตั้งลำก่อน
รอดมา แล้วกันย่ำนั่นดึงที่บอก
แมนแมน
ค่อยๆค่อยๆไปแต่ว่าต้องมีคนเป็นคนอยู่เดียว
อ่า
เอาทีเนาะ
จะถอยหลังมันไม่ได้ไงให้มันเป็นลมหมดแล้วเนี่ยข้างหลังอะดินมันไปหมดแล้ว
ไปหลัง ไปหลังไปหมุนหน่อยได้ไหม ไอ้จัง ไอ้เด้ไปช่วยเขาดึงเนี่ย
ห้าม ห้าม ทีมงาน ไมโครอยู่นู่นครับจะใช้สลิงดึง มันถอยมันบิดมันบิดยังไม่ได้ใช่ไหม เราลองบิดบิดไอ้ฝั่งเนี้ยให้ให้มันเฉียงองศามาหน่อยอ่ะ แต่คล้องโซ่ก่อนไปคล้องโซ่ก่อนเพราะว่ามันมันเงยขึ้นแล้ว เดี๋ยวพอมันลงไปอีกมันก็ยิ่งลึกอยู่ เบาเบาเบา ทกออก เดี๋ยวจะใช้แมคโครลากกันนู้นครับจะบิด บิดรถเกี่ยวก่อน เอาบิดเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เดี๋ยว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  เอาบิดบิดอ่ะบิดบิด บิดแท็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสลิงขาดอ้ามเฮ้ยบิดเอก
ไปเลย เออบอกเออบอกว่าคือว่าให้มันดึงดึงดึงก่อน ให้มึงจับไปบ่ได้
เบาเบา เอาไป โอ้ พี่น้อง โชคดีที่มีแมคโครเอง ดูสภาพดินเฮ้ยมันเป็นดินเหนียวด้วย
ไอ้ตะโม
หน่อย ดินโพนดินโพน แค่สมโมว่าแต่
ไปดอมเลยก็แสดงคำเพียนนะ
เออนั่นแหละ
นั่นเลยตัวใจเพียนมันนมเลยพื้น
เออ
ไทยนั่นเหรอ โอ้ยไทย
เอาคะแนนมันด้วยแต่ว่ามันนะ ได้ไปยืมเส้นแอดดึงอย่างใด มาเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว แบบนี้แหละครับ ชีวิตรถเกี่ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสลิงสลิงสลิงดูสลิงด้วยจะพันล้อเฮ้ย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 หยุดหยุดหยุด ไปหน้าก่อนไปหน้าก่อน ถอยหลังถอยหลัง โอ้โอ้ ยัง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  มา ออกมา จะไม่โคจมในงานช้างเลยครับ ถอยถอย ไป ไปดึงออกเลย ออกเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคำติชมครับ ยังไงก็ฝากฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วย โอ้ยจมครั้งที่ห้าแล้วครับ ฤดูกาลนี้ อ่ะโอเคครับผม